ไหนไปเล่นน้ำที่ไหนมาไหนดูปิงสิ ไปเล่นน้ำที่ไหนมา
เอาออกให้
ไหนเอาปิงออกก่อน อ่ะเดี๋ยวปิงออกก่อนนะ
ดูตัว
เอาปิงออกก่อน
เอาลูกชิ้นเอามาอีก
โอ้โหปิงตัวเบ้อเร่อเลย
ปิงควายนะคะเนี่ย
ไปโดนปิงกัดมาตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวออกให้นะ
เขาให้ตาเดียวนี่ โอ้มาลูกมานอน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 
โอ้โหปิงตัวเบ้อเร่อเลย
นี้ แถวบางเสาธงมีปิงควายใหญ่ขนาดนี้ กัดน้องหมานะใต้นั้นกัดน้องหมา
เฮ้ยไม่อยากอยู่ใกล้เลย
ตัวใหญ่มาก
ในที่สุดเราก็ออกได้สำเร็จแล้ว
ไม่อยากอยู่ใกล้มันเลยกลัวมันมากัดอ่ะอุ้ย
ตัวใหญ่มาก นี่เลย
หูมันกินเลือดไปเยอะเลยนะเนี่ย
ทารุณกรรม ทารุณกรรม นี่นะคะ กินน้องหมานะคะตัวนี้
ฉี
แต่มีข่าวลือเขาว่าที่เขาทำ ปิงควายกันแล้ว ขาดทุน
อ๋อกินเจ้าตัวนี้ใช่ไหมนี่
ย่อยยับ
รอดตายแล้วโหเกือบโดนปิงดูดเลือด
นี่เลย
โอเคนะครับ
นี่ไงนี่
โอ้โหจัดการเรียบร้อยนะครับมือสังหาร
นี่
เรียบร้อยไปแล้ว
กินน้องหมาเหรอ
เย
อย่าลง YouTube นะหนู
้
เลย
โห เลือดสีแดงมากเลย
นี่ครับซูมใกล้ๆ นี่ครับน้องปิง ปิงควายที่กินน้องหมานี่แดงหมดแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง รอดตายแล้วนะ
หมาขาดน้ำ
รอดตายแล้ว โดนสำเร็จโทษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มือสังหารโหด
มันจิกถุง มันจิกถุง โอ้ดูมันจิกถุง ดูมันจิกถุง
โอ้โหมันเก่งมาก
ดูมันดูดถุง มีไกลๆไกลๆลูกไกลๆจะไปจับให้ถูกด้าน ดูมันดูดถุง
โอ้โห
ดูมันดูด ความดูดของมันดูมัน
มันเก่งมากสุดยอด
นี่ในกรุงเทพนะเนี่ย
สุดยอด
เยอะขนาดนี้เลย
ไปเอามาจากไหนเนี่ย โชคดีแล้วนะเนี่ย